ช่วงกระดานเซน
<laughs> ช่วงช็อตเด็ดกระดานเซียนครับเจอกับท่านอาหมัดหายอนะครับมาในนามโจรกระจอกเจอกับจักรพรรดิแห่งหมากครับแต้มหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็น อี พี ที่สิบห้าครับของท่านอาหมัดหายอนะครับในช็อตเด็ดกระดานเซียนเป็นกระดานเดินหลังนะครับในกระดานนี้ฝั่งนั้นเดินก่อนค้ำกลางกระดานแล้วเรียบร้อยท่านอาหมัดขยับเจ็ดไปสิบกระดานนี้ดูไม่รีบนะครับไม่รีบจะเป็นกองโจรฝั่งนั้นยี่สิบห้า ยี่สิบสองครับท่านอาหมัดขยับไปแล้วครับของมันเคยมือนะครับตำแหน่งกองโจรจองเรียบร้อย ฝั่งนั้นเป็นมาตรฐานนะครับท่านอาหมัดขยับห้าไปเก้าครับแต้มนี้ฝั่งนั้นขยับยี่สิบสี่ สิบเก้าลงมาท่านอาหมัดตั้งสามเหลี่ยมสั้นครับฝั่งนั้นขยับสามเอ็ด ยี่สิบหกตั้งก้อนท่านอาหมัดแทรกทันทีครับสิบ สิบสี่แต้มนี้ฝั่งนั้นขยับดันขึ้นมาเลยนะครับท่านอาหมัดขยับลงมุมที่ตาสิบสามครับฝั่งนั้นแทรกกินทันทีแต้มนี้ท่านอาหมัดขยับดันขึ้นไปนะครับหลบขึ้นไปที่ตาสิบเจ็ดไม่ปิดว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับลงมาเลยครับสิบเก้า สิบหกบุกหนักครับแต้มนี้สำคัญนะครับจะไปต่อสิบเจ็ด ยี่สิบสองขึ้นไปไม่ได้นะครับโดนทันทีนะครับสอง เขายืมฐานเราต่อนะครับท่านอาหมัดเห็นนะครับขยับสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดลงมุมไปฝั่งนั้นขยับยี่สิบสาม สิบเก้าครับแต้มต่อไปนี้สำคัญครับท่านอาหมัดคิดอะไรไม่ออกนะครับตัดสินใจเล่นแต้มนี้ครับหนึ่งทีนะครับแล้วก็สิบสาม สิบเจ็ดอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยกดสองสดิบคอมจังวันนี้ครับต้องเสียเปรียบหนึ่งตัวนะครับเนี่ยเพื่อจะทะลุฮอตพี่ก็ทะลุอาหมัดว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นก็หลุดฮอตเช่นกันนะครับท่านอาหมัดจังหวะนี้ก็ปล่อยไปแถวบ้านก็บอกว่าตกที่นั่งลำบากนะครับแบบนี้ทำไงได้ครับชีวิตต้องฝ่าฟันเพราะบางเส้นทางเราต้องเดินลำพังด้วยตัวเราเองว่าอย่างนั้นอีกเออจังหวะนี้นะครับท่านอาหมัดเข้าฮอตไม่ได้ครับได้แต่จ่อเข้าตาไหนก็มองเท่งทั้งสิ้นครับก็เหลือให้เดินอยู่สองตัวนะครับได้ตัดสินใจขยับเจ็ดไปสิบฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้าเลยครับเข้ากินทันทียังไงก็ต้องได้กินว่าอย่างนั้นนะครับเออปล่อยกินก็ไม่ได้อยู่แล้วครับท่านอาหมัดตัดสินใจขยับหลบขึ้นไปครับฝั่งนั้นก็ได้ทีครับขี้แพะไหลทันทีกดจะกินให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับเออกระโดดเข้ากินรอบนี้เขาเรียกว่าเจอต่อนะครับเพราะเจอแต้มส่วนของท่านอาหมัดดูแต้มนี้ดีๆครับท่านอาหมัดขยับแปดสิบเอ็ดนะครับให้เลือกกินเลยถึงตรงนี้เอาตัวไหนกินก่อนมีผลเหมือนกันอาหมัดเข้าฮอตที่ตาสามสิบแล้วเอาเบี้ยกินก่อนนะครับฝั่งนั้นติดกินแล้วก็โดนสามสวัสดีครับจากวันนี้ครับแม่สุดยอดจริงๆครับพลิกนรกงั้นยอมตัวนี้เลยครับเสร็จท่านอาหมัดไปครับสวัสดีครับ